หลังจากเราทำในส่วนของ Text View ไปแล้วนะคะในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยงั้นตอนนี้มาถึงในส่วนที่เราจะทำ tab bar ตามเนื้อหาที่เราเรียนกันในชั้นในชั้นเรียนนะคะ ทีนี้ <coughs> ในการทำ tab bar เนี่ยเราจะไม่เขียนโค้ดเลยล่ะ เราจะใช้เมนูที่เขามีมาให้อันเริ่มแรกเราบอกว่าอยากสร้าง tab bar ให้กับหน้าของ view view หน้า view controller ตัวนี้นะคะเริ่มแรกเริ่มแรกคลิกที่ตัวของ view controller ก่อน เสร็จแล้วก็ไปที่เมนู editor นะคะ แล้วก็ embed in เมนูนี้ แล้วก็เลือก tab bar controller สิ่งที่เราจะได้ออกมาเนี่ย เราจะได้ตัว controller ออกมา หนึ่ง ตัวนะคะ จะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของแต่ละหน้าแต่ละเพจ ทีนี้ถัดมาอตอนนี้เราได้ tab bar มาละ หนึ่ง อันนะคะ ในการทำงานของ tab bar เราคงไม่ได้มีแค่หน้าเดียวแน่นอน นั้นลองเพิ่มมาอีกหนึ่งหน้า ก็ไปลากมา ลาก Object ของ View Controller มาวางหนึ่งอัน <coughs> ทีนี้พอเราได้หนึ่งอันแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามีหน้าเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง หน้านะคะ ก็คือหน้าของ View Controller กับหน้าใหม่ที่เราลากมาวางตรงนี้ ลากความสัมพันธ์มาเพื่อให้ตัว Tab Bar Controller รู้จักหน้าใหม่ที่เราลากมาวาง ก็กด Ctrl ที่ตัวของ Tab Bar Controller ลากมานะคะ เสร็จแล้วเราเลือกที่ Relationship Segue ตัวที่เป็น View Controller ตัวนี้ ตอนนี้สิ่งที่เราได้อะเราจะได้มาสองหน้าหลักๆ ลองรันโปรแกรมดูก็ได้ แล้วสิ่งที่เราได้ตอนนี้เนี่ย เราจะได้ในส่วนที่สามารถเปลี่ยนหน้าได้ระหว่างหน้าที่เป็น View Controller ที่มี Sign Up นะคะ กับอีกหนึ่งหน้าหนึ่งอีกหน้าที่เป็นหน้าขาวๆเปล่าๆโอเค มาละนะคะ ก็คือในส่วนของ item กับ item จะสังเกตว่าเราสามารถคลิกไปมาระหว่าง สอง อันนี้ได้ก็เป็นหน้าขาวๆกับอันหนึ่งที่เป็นหน้าที่มีการกดปุ่ม submit ได้ ทีนี้ถัดมาคือ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวของ item ข้างล่างนะครับ เพราะตอนนี้มันไม่สื่อความหมายเลยล่ะ เปลี่ยนยังไงเออจริงๆแล้วเราก็คลิกที่ตัวของ item ที่เราต้องการจะเปลี่ยนหน้าตัวนั้นนะคะ อย่างเช่นอยากเปลี่ยนในส่วนของหน้าแรกที่เป็นหน้า sign in กด submit เนี่ย หน้า login เนี่ยนะคะเปลี่ยน item ตัวระบบเองมี System Item ไว้ให้ใช้งานอยู่แล้ว ก็ลองเลือกดูตามที่ชอบ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้ หรืออยากได้ไอคอนที่เป็นจากข้างนอก เป็นรูปภาพเป็นเวกเตอร์ของตัวเองก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้ ในที่นี้ก็มีเพิ่มเข้ามาหนึ่งอัน วิธีการเพิ่มรูปไอคอนนะคะ ก็ไปจัดการหารูปไอคอนมาสักรูปหนึ่งที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะ เสร็จแล้วก็ดูขนาด ขนาดที่ใช้จะเป็น สามสิบคูณสามสิบ นะคะ เสร็จแล้วก็ลากมา <coughs> ลากมาวางในตัวของโปรเจกต์งานของคุณ เสร็จแล้วอย่าลืมเลือก destination ให้เป็น copy ด้วยนะคะ เสร็จแล้วกด finish ทีนี้จะใส่รูป บอกว่าอย่าใส่ตรงนี้แหละ ก็ไปเลือกตัว image คลิกนอกแบบหนึ่งปึ๊บ เลือก image ก็เป็นชื่อรูปชื่อนี้ ใส่ลงไป คุณสามารถพิมพ์ title สมมติว่าพิมพ์ว่า member มันก็จะขึ้นเป็น member นะคะอ่ะ ทีนี้อีกหนึ่งหน้า อีกหนึ่งหน้าที่ใช้เนี่ย เอาเป็นจาก system ของมันละกัน เป็น เอ่อ recent ลักษณะแบบนี้ ลองรันโปรแกรมดู สิ่งที่เราจะได้ เราจะได้สองหน้าที่มีแท็บเป็นสัญลักษณ์ของตัวของมันเอง แบบนี้ โอเคนะคะ นั้นไม่ใช่เรื่องยากในการทำ tab bar ในส่วนถัดมาก็คือเป็นเรื่องของ ยู ไอ image นะคะ ไปเร็วๆเลยนะ ในส่วนของ ยู ไอ image เนี่ย ก็เป็น เดี๋ยวจะใส่ไว้ในหน้าใหม่ หน้านี้ละกัน ก็ไปเลือก ยู ไอ image view มานะคะ คุณอยากได้รูปขนาดเท่าไหร่ ก็ลากมาวาง ปรับขนาด ได้ตามความต้องการของคุณนะคะ ทีนี้อย่าลืมจัดเรื่องของ layout ด้วย จัดซะให้เรียบร้อยนะคะ สมมติว่าอยากใส่รูปให้กับ ยู ไอ image หน้านี้ ณ ตำแหน่งนี้เลย หารูปสักรูปหนึ่ง รูปสักหนึ่งรูป รูปนี้แล้วกัน ลากมา ลากมาวาง ลากเหมือนลากไอคอนเมื่อสักครู่เลยค่ะ Finish เสร็จแล้วบอกว่าอยากใส่รูปนะ ก็ attribute แล้วก็เลือก image รูปนี้ นั้นลองรันโปรแกรมดูสิ่งที่จะได้ก็คือไม่ต้องเขียนโค้ดเลย เราก็จะได้หน้าที่แสดงรูปภาพมาหนึ่งรูปแบบนี้นะคะ ง่ายๆ แต่ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่ามีความจำเป็นต้องเขียนโค้ดจริงๆ เราจำเป็นต้องเขียนโค้ดเพื่อควบคุมการทำงานของหน้านี้ เราจะเขียนที่ไหน เนื่องจาก View Controller ของเดิมตัวนี้ตัวหน้าที่เป็น Sign In เนี่ย มันถูกควบคุมด้วยไฟล์ที่ชื่อว่า view controller dot swift แต่หน้านี้ยังไม่มีใครมาควบคุมมัน เพราะฉะนั้นไปสร้างไฟล์หนึ่งไฟล์ ก็ไปที่ไฟล์ new แล้วก็เลือกไฟล์ <coughs> เลือก iOS source นะคะ แล้วก็เลือก Cocoa Touch Class ตั้งชื่อนิดนึงแล้วกัน อ่ะ image view controller ตัว subclass เราจะเลือกเป็น ยู ไอ view controller นะคะ เพราะเราอยากได้หน้าเปล่าๆหนึ่งหน้าที่เป็นหน้าของ ยู ไอ view ภาษาที่ใช้เป็น Swift กด next กด create นั้นหน้าตาของโค้ดลบนี้ออก มันก็เหมือนปกติที่เราใช้อยู่ทั่วไปมานะคะ หลังจากที่เราได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์แล้วเนี่ย เเราเริ่มจากการทำให้ View Controller หน้าใหม่ตัวนี้รู้จักไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมการทำงานก่อนนะคะ ไฟล์ตัวนี้กับ View Controller จะรู้จักกันได้ยังไง ให้คุณไปที่ Identity Inspector นะคะ แล้วกำหนดกำหนดโดยใช้ชื่อไฟล์ตัวนี้ไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่กำหนดไปเลย แค่นี้มันก็รู้จักกันละ รู้ได้ยังไงว่ามันรู้จักกัน ลองง่ายๆค่ะ ลองง่ายๆ ถ้าคุณเลือกไฟล์ขึ้นมา เปิดในส่วนของ Editor ขึ้นมานะคะ คุณลาก image view เพื่อประกาศว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำงานกับไอ้ object ตัวนี้นะ ประกาศชื่อให้มัน สังเกตว่ามันจะอนุญาตให้คุณ insert ลงไปได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่รู้จักกัน ทำยังไงคุณก็ insert ลงไปไม่ได้นะคะ แค่นั้นเอง ทีนี้ประกาศขึ้นมาบอกว่าตั้งเป็น image แล้วกัน <coughs> เดี๋ยวเราต้องเขียนคำสั่งง่ายๆ เพื่อเปลี่ยนรูปมัน นั้นประกาศขึ้นมา เปลี่ยนใน view did load เลยค่ะ ปกติ ก็ image dot image ถ้าทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวอักษรเราจะนึกถึง text แต่ถ้าเกิดทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรูปเราจะนึกถึง image เสร็จแล้วเราก็บอกว่า U I image วงเล็บ name อ๋อ name ใส่ชื่อรูปลงไป งั้นก่อนที่จะโยนรูปลงไปในโปรเจกต์ดูดีๆนะคะว่ารูปของคุณน่ะชื่อยาวหรือเปล่า ยาวเกินไปไหมที่จะเขียนชื่อรูป นั้นอ่ะลองใหม่ ขออีกสักหนึ่งรูปใส่ลงไปในโปรเจกต์เป็น image สอง เพราะนั้นรูปมันต้องออกมา ผลลัพธ์ที่ได้ต้องต่างจากเมื่อสักครู่นะคะ ใส่เป็น image สอง กด run ปึ๊บเป็นคนละรูปละนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนโค้ดสำหรับใส่รูปเราจะมีแค่บรรทัดลักษณะแบบนี้เท่านั้นเองและไม่ยากอะไร